อันนี้ดี
อันนี้ดี
และตอนนี้ครับเราอยู่ที่ร้าน Divana Organic Hand Cream ครับผมเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการทาครีมที่มือ เพราะว่าบางคน่มือแห้ง
ใช
ผิวแห้งไง นิ้วแห้งอะไรอย่างนี้
อ่าแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบกลิ่นหอมๆค่ะพี่จูเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาใช้เป็นส่วนผสมจากกลิ่นดอกไม้แล้วก็พวก
อืม
herb ต่างๆ จริงๆเขามี hand cream ให้เลือกหลายกลิ่นเลยค่ะ
โอ้เยอะมาก
ใช่แต่ที่เราเอามาให้ดูเนี่ยคือตัวขายดี
มี Queen of the Night เขาบอกว่าช่วยในเรื่องการพักผ่อน กระตุ้น growth hormone ให้เราเนี่ยหลับดีขึ้น
เขาบอกว่าสกัดจากดอกไม้แปดชนิด
ต่อมาครับคือกลิ่นกุหลาบจากบัลแกเรีย
อ่า
มีสาร antioxidant ด้วยนะครับผม
อืม
ต่อมา lemongrass นะครับผมจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลาย เหมือนกับว่าเราได้อยู่สปา
อืม
massage อีกตัวหนึ่ง ginger หรือว่าขิงนั่นเองนะครับ
อืม
แล้วก็สุดท้ายนะครับ jasmine jasmine นี่หอมมาก
ค่ะ
แล้วก็เหมาะกับคนไทยนะครับ
ผู้หญิงหวานๆจะชอบเนาะ
แล้วก็ จะลื่นๆลื่นผิวสำหรับใครที่สนใจ hand cream นะครับผมก็มาที่ร้าน Divana ครับผม SIAM PARAGON ชั้น G ฮะ
หรือสามารถเข้าไปซื้อได้ที่ ONESIAM SuperApp ค่ะ
หรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ อันนี้ดี
อันนี้ดี